เจ้าพี่ น้องคิดว่า เจ้าพี่จะตายไปแล้วสิอีก
พี่ชาย ช่วยเอาว่านนี้ ต้มกับยาให้ข้าด้วยเถอะนะ
ที่รอดตายมาได้ เพราะชาวบ้านช่วยเอาไว้ และว่านลืมตายที่ยังเหลือจากคราวที่เจ้าไปหามา
โชคดีเหลือเกินนะเจ้าค่ะ ที่เจ้าพี่พกว่านลืมตายติดตัวเอาไว้
ว่านวิเศษเช่นนี้ ใช่จะหากันได้ง่ายๆเจ็บแค่ไหนก็ช่วยให้รอดชีวิต
เจ้าแม่จะต้องดีใจมากแน่เจ้าค่ะ น้องรู้ ถึงท่านจะไม่ฟูมฟาย แต่ในใจของท่าน ย่อมเป็นทุกข์มาก คิดว่าเสียเจ้าพี่ไปแล้ว
หมดทุกข์หมดโศกกันเสียทีนะอันดา
ไอ้สินทูตายไปเสียได้ โลกมนุษย์และโลกสมุทร จะได้ปลอดภัยสักที
คนอย่างมัน ตายไป ก็ยังไม่สำนึก
หากมันคิดได้ แค่การเป็นราชาเงือกแห่งแดนใต้ และมีหญิงที่รักมันมากมายเช่นทิพย์มณีอยู่เคียงข้าง เท่านี้มันก็สุขกว่าใครแล้ว
อำนาจ ช่างน่ากลัวยิ่งนัก
ข้าเลยไม่คิดต้องการอำนาจ และต้องการเพียงแค่เจ้าไงอันดา
ท่านขุน พูดอะไรไม่เกรงใจเจ้าพี่ฉันบ้างเลย
พวกเราเอาคาถาสมุทรลงไปกันเถอะ
ข้าจะลงไปกับอันดาเองท่านรออยู่ที่นี่เถอะ ร่างกายท่านยังไม่แข็งแรงนะ
จริงด้วยเจ้าค่ะ
ข้าฝากเจ้าด้วยนะ
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง